สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ สวนเคียงหมอกค่ะ วันนี้เราจะมาตามดู ว่าผล ผลอายุได้สามเดือนกว่าแล้ว ลูก ลูกจะโตประมาณไหนนะคะ อันนี้เราเพิ่งห่อได้ เนี่ยเราเพิ่งห่อเสร็จไปประมาณ ยังไม่ถึงเดือนเลยบางต้นเพิ่งจะห่อเสร็จไปได้สิบวัน นี่ค่ะ เราเริ่มห่อตอนอายุสองเดือนนะคะ สองเดือน สองเดือนค่ะ นี่ค่ะต้นนี้เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะ อ๋อนี่เขากำลังเปิดพอดีเลย นี่ อันนี้ อันนี้อายุลูกประมาณ สามเดือนกับสิบวัน เนาะสามเดือนสิบวันเนี่ยค่ะ เนี่ย แต่แต่แต่เราปล่อยไว้ที่ไม่ได้ห่อก็คือสองเดือนเพิ่งจะห่อค่ะ นี่ค่ะแล้วพอห่อเสร็จประมาณสักสิบวันเราก็จะมาเปิดครั้งหนึ่งค่ะในเปิดแบบนี้ นะคะเปิดเปิดเพื่อ ไหนหนูทำซิเปิดแล้วทำยังไงนะเอาเอามือมากระจายสิเออ เปิดเพื่อเปิดเพื่อเอามันจะมีร่วงร่วง มันจะมีร่วงร่วงค่ะถ้าเราไม่คอยมาเปิดแล้วก็ขยายแบบเนี้ยไอ้ไอ้ลูกที่ร่วงเขาก็จะค้างค่ะเขาก็จะค้างอยู่ในในในนี้ อ่าก็ทำให้เกิดเชื้อราอาจจะเน่าได้นะคะนี่ที่ร่วงลงมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยร่วงแบบนี้ จะมีมีลูก ลูกที่ไม่แข็งแรงบ้าง ลูกแฝดบ้างลูกลูกที่แตกที่มันแตกก็เน่าหล่นลงมาเราก็คอยเนี่ยสิบวันหรือว่าถ้าใครมีเวลาก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ อ่าอาทิตย์หนึ่ง นะคะ หรือ หรือว่าถ้าถ้าใครว่างก็อาทิตย์ละครั้งก็ดี ค่ะช่อก็จะสะอาดไม่มี อ่า ไม่มีตกค้างอยู่ในนั้นนะคะในในหนูมาเปิดตรงนี้ดูดิ มาโชว์ที่ลูก ค่ะ นี่กระดาษอ๋ออ่า นี่ได้ได้สามเดือน สามเดือนกับสิบวันลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ใหญ่มาก ค่ะอ่าหนูไหนทำในสาธิตอ่ากระจายแบบนี้ ก็ไม่ค่อยร่วงเนาะ นี่ก็มีบ้าง บางบางช่อก็ไม่ค่อยร่วงเลยค่ะ อ่านี่โอเค โอเค นี่อันนี้ ลูกใหญ่อันนี้เป็นพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีนะคะต้นนี้เป็นพันธุ์บาฮี อ่าของ ยู เอ อี ค่ะ อ่าหนูนี่มาแถมแถม แถมหนึ่งช่อง อันนี้ย้อนแสง อันนี้มีปอ ปอสีชมพูต้องต้องเอาออก สงสัยมีรังอยู่แถวนั้นมั้ง เนาะเวลามาทีไรก็ไล่ชบ อ่านี่ อ่าอันนี้ช่อใหญ่ นี่ค่ะ นี่เหมือนกันอันนี้ก็สามเดือนสามเดือนกว่าๆค่ะ ลูกนี้แตกหนูเนี่ยนี่ลูกนี้แตกหนูต้องต้องต้องปลิดออกหมุนออกนี่นี่ เออนะ เนี่ยถ้าถ้าเราไม่เอาออกเดี๋ยวเขาก็จะร่วงเองแล้วมันจะนี่ค่ะ อ่านี่ เนี่ยมันก็จะ เนี่ยสองต้นสามต้นได้ไม่เยอะค่ะ เออช่อหนึ่งทลายหนึ่งก็ได้ประมาณ สี่ห้าลูกห้าหกลูกแล้วแต่ค่ะอันนี้เราก็อันนี้เราไม่ได้ทิ้งนะคะอ่าเอาไปทำ ปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักที่ ที่สูตรที่เราเคยทำ ก็คือทำถ้าเรามีหญ้าหญ้าแห้งหญ้าสดอะไรก็ได้ค่ะ หาเรา หญ้าแห้งหญ้าสดอะไรก็ได้เราก็รวมกับอันนี้ที่เรามี ค่ะครั้งหนึ่งอ่ะประมาณร้อยกว่าต้นอ่ะเวลาเราเปิดอ่ะมันก็จะได้เต็มเข่งนี้แหละค่ะ ถ้าร้อยกว่าต้นนะแล้วเราก็ไปผสม หญ้าแห้งหญ้าสด ค่ะแล้วก็ใส่ เป็นชั้นๆขึ้นมาใส่ใส่อันนี้ขึ้นมาสูงมาสักคืบหนึ่งแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นขี้ควายโรยโรยโรยเป็นชั้นขึ้นมาให้เต็มอะค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ยังมีชิมได้มั้งยังอะหนู ยังเลย มีโคไนซี่ชิมได้ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวไปชิมโคไนซี่กัน นี่ค่ะ นี่ถ้า สายเป็นคนเมาเลยเนาะถ่าย นี่ถ้าถ้าเราจะทำปุ๋ยหมักอ่ะ อายุประมาณ หนึ่งถึงสามเดือนอย่างเงี้ยทำปุ๋ยหมักค่ะแต่ถ้าอายุอายุลูกมันเนี่ย อ่าสี่เดือนไปแล้วเราจะไม่ได้ทำปุ๋ยหมักนะคะเราทำน้ำหมัก เพราะถ้าสี่เดือนไปแล้วเม็ดเขาเม็ดเขาแก่แล้ว ถ้าเราไปทำปุ๋ยหมักแล้วเอาเราเอาปุ๋ยหมักเอาปุ๋ยหมักไปใช้มันอาจจะงอกขึ้นมาได้ค่ะ แล้วเราต้องไปเสียเวลาถอน มาดูที่เขาทำกันตรงไหนไปแอบดูกันนะ นี่นี่นี่น้อยมาดูต้นนี้มา น้อยมาดูต้นนี้นี่ โอ้ยต้นนี้ดก เนี่ย ต้นนี้เพิ่งจะเป็นปีแรก แล้วปีแรกเอาไว้เยอะอย่างนี้คอยดูนะเนี่ย อ่าถ้าถ้าปีแรกอะเอาไว้เยอะอย่างนี้ไม่ดีนะคะ เพราะเพราะถ้าเราไว้เยอะอะปีต่อไปเดี๋ยวงองแงไม่ไม่ยอมออก ปีนี้ของเราสองต้นที่ไม่ออก อ่า หนูเนี่ยนี่อันนี้เนี่ยไหนเปิดดูช่องล่างๆนี่ปีที่แล้วจะมีสองต้นที่เพิ่งเป็นปีแรกแต่เราเห็นว่าแม่เขาอายุเยอะ แม่ต้นแม่อายุสามปี มีสิบห้าช่อก็ลองเอาไว้หมดปีนี้ไม่มาเลย ไหนหนูอ่ะเปิดมาที่ลูกเปิดเลย นี่อะไรมดเหรอ มีมดไหม อืม
อืม
นี่วันที่เท่าไหร่นะ อันนี้อันนี้อันนี้ห่อทีหลังมั้ง มันห่อทีหลัง ลูกลูกยังไม่ค่อยโตหนูดูวันที่ดิ หาวันที่ไม่เจอ อันนี้มันดกมัน
สองครับ
ฮะ
สิบสองครับ
สิบสองอะไรลูก สิบสองมีนาเหรอหรือสิบสองไม่ใช่เลย
กุมภาครับ
สิบสองกุมภา เออสิบสองกุมภาทำไมลูกเล็กล่ะ ไม่ใช่แล้วผิดพลาด
สิบสองครับ
เหรอ ไม่ใช่มั้งเมื่อกี้ที่ถ่ายนะสิบห้า สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดกุมภา ลูกเบลอเลยแล้วนี้มันสิบสองทำไมมันน้อยอ่ะ
อืม
ฮะ
ต้นแม่มันนี่เยอะไหมหรือเปล่า
ไว้ลูกเยอะไปเอาละ
ครับ
จริงเหรอสิบสองเหรอ
สองครับ
ช่อนี้ลูกใหญ่ แสงสะท้อนแสง เห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะท่านผู้ชมถ้าเราถ้าเราไม่เอาไว้ ช่อเยอะเกินไปลูกก็จะใหญ่ค่ะใหญ่มากนี่สวยด้วย ค่ะอย่างอย่างต้นเมื่อกี้เหมือนกับ เอาไว้เยอะไปอ่ะ สิบ สิบสามช่อมันใหญ่ไปมันเยอะไปมันก็จะแย่งอาหารกันอาจจะ อาจแต่มันก็ได้ค่ะถ้าให้ไปตัดทิ้งตอนนี้มันก็คง ตัดไม่ลงแล้วเนาะเนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยใหญ่ อ๋อแดดมันแย้งนะ ลูกสวยมาก ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ